สวัสดีจ้ะพี่น้องวันนี้แม่เทียนจะมายำมะม่วงนะคะนี่เครื่องปรุงที่แม่เทียนบอกไปแล้วค่ะพี่น้อง เครื่องปรุงนะจ๊ะ มาพี่น้องวันนี้มายำกันเลย น้ำเชื่อมนี่พี่น้องนี่แม่เทียนเทน้ำเชื่อม น้ำเชื่อมใส่ไปก่อนเลยค่ะ น้ำเชื่อมน้ำปลาร้าเอาน้ำน้ำใส่ไปก่อน น้ำปลาร้า มันจะได้ทอนกันหน่อยพี่น้อง จะได้ไม่เลอะ ชูรส พริกจากพริกพริกป่น ลูกเฮ็ดลูกทุ่งลูกทุ่งพี่น้องแบบลูกทุ่งลูกทุ่ง เดี๋ยวถ้าถั่วในแม่เทียนก็สิเลื่อนไป <laughs> หัวหอมซอยจ้า หอมซอยพี่น้องจ้า กุ้งแห้งจ้ะ ใส่ไปเลยจ้ะ ใส่ไปเลยพี่น้องเดี๋ยวแม่เทียนจะเลื่อนอันนี้กลางๆจักหน่อยเนาะบัดนี้เนาะ นี่ ละเลงเลยจ้ะพี่น้อง ลูกทุ่งลูกทุ่งสิล่ะจ้ะ มะม่วงมะม่วงสาม มะม่วงสาม สามหน่วยพี่น้องแม่เทียนฝาน เดี๋ยวแม่เทียนเอาอันนี้ออกดีกว่าเนาะค่ะ อ่ะโอเคบัดนี้ได้อยู่เนาะได้อยู่ได้อยู่ มันสิตำไปบ่ ตำไปไหม อ่ะ โอเค มันจะสิหนีง่ายว่าค่ะมันตุลิตุลิพี่น้อง ยำแบบบ้านๆเฮานี่แหละค่ะ ปลาร้านี่แหละ น้ำลายแตก ยำปลาร้านัวจ้า อืม วืบ มันเข้ากันพี่น้อง แม่เทียนเปรี้ยวปากมาหลายมือเลยดิ ว่าแม่นไปหลายมือหมู่บ้านแม่เทียนจะบอกให้ฟัง <laughs> แม่เทียนซื้อไว้แม่เทียนลืมไว้ที่ทำงานพี่น้อง เสียตู้เย็นไว้ มันก็สดเหมือนเดิมค่ะ จากหัวว่าสันฮอดบ้านเอาซื้อเครื่องมาอย่างดีก็ได้ได้มายำมื้อนี้จ้ะ ว้าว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 ตาแซ่บบ่คะ พี่น้อง มาบัดนี้มากินนำกันจ้ะพี่น้องจ้ะ มาจ้ะพี่น้อง แซ่บๆจ้ะบัดนี้กินเนาะพี่น้อง เปรี้ยวปากบ่พี่น้อง ยำเต็มแล้วก็ต้องกิน อืม อืม สุดยอด เนี่ยพี่น้องแซ่บ อืม หายไข่อยากกินของเปรี้ยวพี่น้อง อืม อืม สุดยอด สะใจพี่น้อง มาเลยจ้ะเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่รักทุกคนค่ะ สะใจเลย อืม เฮ้อ อืม อืม พี่ยอดพี่น้อง ที่อากาศขอบคุณเพื่อนๆที่เขามารับชมเด้อจ้ะ ขอบคุณมากๆไกลกองพี่น้องขอบคุณจากใจจริงจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งปิ๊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 งให้แม่เทียนนะแม่เด้อจ้ะ ขอบคุณจ้า